สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สำนักงานเทศบาลตำบลอูบมุง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะฮะ ก็ได้เดินทางมาสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อก อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี เพื่อมาทำการอบรมสัมมนาศึกษาดูงาน การปลูกผักหวานป่าอย่างมืออาชีพ นายกเทศบาลตำบลอูบมุงนะฮะ ก็นำพ่อแม่พี่น้องนะครับ เข้ารับฟังการบรรยายนะครับ จากประสบการณ์นะครับ ทางสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อก อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะฮะ ก็ให้ความรู้ตอบข้อซักถามต่างๆ แก่บรรดาพี่น้องและก็คณะของท่านนายกเทศบาลตำบลอูบมุงนะครับ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ มีการสาธิตนะครับในเรื่องต่างๆ จนเป็นที่เข้าใจนะครับ หลังจากนั้นก็พาพี่น้องเดินชมสวน แล้วก็ตอบข้อซักถามภายในสวนด้วยนะ ดูตัวอย่างนะครับ การปลูกการดูแลรักษา พี่น้องก็ได้นำเมล็ดผักหวานป่า ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดสดเมล็ดแห้ง หรือนะครับ เมล็ดที่เป็นถั่วงอกผักหวานนะครับ ตลอดจนได้นำผักหวานป่าที่เป็นรากงอกนะฮะ นำกิ่งตอนแล้วก็ได้นำกิ่งตอนชำนะครับ กลับไปปลูกกันนะฮะ หลังจากนั้นเวลาผ่านมาจนถึงปัจจุบันท่านนายกก็ได้ติดต่อกลับมาเห็นไหมฮะ ท่านนายกปลูกโตแล้ว ก็บอกว่าเจริญงอกงาม เก้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขณะนี้ได้ขายแล้วนะครับ แล้วก็ได้ติดต่อกลับมาเพื่อสั่งจองพันธุ์จากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดต้นกล้ากิ่งตอนนะครับ หรือกิ่งตอนชำ ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีความประสงค์นะฮะ จะสั่งจองเมล็ดหรือว่ากิ่งตอนขณะนี้เราก็เปิดให้ท่านนะครับ ได้สั่งจองกันตามลำดับคิวจองนะครับ นะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ ที่สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อก อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะครับ นี่เป็นผลงานหนึ่งนะฮะ ที่เราการันตีได้ว่าประสบความสำเร็จนะฮะ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่ยังไม่ได้สั่งจองหรืออยากจะปลูกผักหวานป่าก็ติดต่อเข้ามานะครับ ตามหมายเลขที่ผมติดไว้ให้นะครับ สวัสดีครับ